น้องชายคนเล็กของผมสาวครับสาวแล้วครับได้ปลาอะไรไม่รู้ อ๋อได้ครับตัวเบลเลอร์เลยครับ เดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูหน่อยครับ อ๋อนี่ครับนี่ครับปลาของบางเบิดไอ้ปลาของไอ้ทำตรงนะครับ <laughs> เอามดกินขนมปังแล้วไม่เอาละ เดี๋ยวดูคนเล็กตกปลาก่อนครับ เมื่อกี้ดูดูลุงคุณลุงก็ทอดแห น้ำใสมากครับน้ำ หาดทำธงครับใสเหนียวเลยครับ มองเห็นตัวปลาครับพยายามเอาเหยื่อเข้าในปากปลาให้ได้นะครับ โอ้ย ข้างล่างมองเห็นปลาตัวเล็กเยอะนะครับ เล็กปลาอะไรไม่รู้ปลาจิ้งจังปลาลังเกี้ยนมั้งเนาะ โอ้ยเขาข้างหน้าสวยมากครับ เป็นอันซีนไทยแลนด์ของจังหวัดชุมพรนะครับ หาดทำธงนะครับ ได้ครับได้ตัวครับได้เบ็ดกับตัวครับ <laughs> ลูกสาวมาช่วยตกปลาด้วย หลังจากกลับมาโรงเรียนก็มาช่วยพ่อแม่ ทำหมากินนะครับ เป็นชีวิตเรียบง่ายที่ ไม่ได้คบหาในเมืองนะครับ ถึง จะไม่มีเงินแต่ก็มีความสุข มากมากครับมีความสุขมากครับ อยู่กับทะเลหากินทะเลนะครับ เป็น วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ อ๋อตัวเบลเลอร์แล้วครับ เขาเรียกปลาอะไรนะครับ ปลาอะไรนะ อ๋อปลาหวีนะครับ ได้ตัวนะครับ ทำบังเบ็ดไม่มีเหรอ อืมเหยื่อบดครับบนครับบนครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ไปปะ ปิดเทอมเออจริงครับปิดเทอมเนอะ สะพานปลาถ้ำธงนะครับ ปลาทำปลาเหล็ก เดี๋ยวไปดูคุณลุงทอดแหอีกหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับครับพี่พี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปดูคุณลุงทอดแหนะครับ สะพานปลาถ้ำธงนะครับ อ่า มองอีกมุมหนึ่งของ ถ้ำธงนะครับ
Siento el ritmo y el calor de tu cuerpo en mi interior. Esta noche
ทอดขึ้นมาแล้วครับ
aquí, sabes que
ขาวเผินแล้วครับตะกัวขาวนะครับปลาไม่ <laughs> ยังไม่เห็นเลย ครับเดี๋ยวผมถ่ายสักรูปหนึ่ง <laughs> นะครับเดี๋ยวให้ดูคุณลุงถ่ายทอดแหนะครับ น้ำใสกิ๊บเลยครับ ดูคุณลุงทอดแหนะครับ ทอดแหบนสะพานนะครับ มองสะพานมองเห็นตัวปลาน้ำใสเหนียวเลยครับ เอาแล้วครับลุงแฉแล้วครับพัว แน่นอนครับทีนี้ต้องได้เยอะแน่ครับ ลุงภูมิใจมากครับ ทอดก็ไวเหลือเกิน น้ำมันใสครับ มองเห็นตัวปลามองเห็นมัน มองเห็นเราเหมือนกันนะ แต่ก็ต่างเห็นกันนะนะ มันเห็นเราที่แห่ลงมาเห็นมันไม่มีลม <laughs> อ่าลุงสาวขึ้นมาแล้วครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ตามชม <laughs> ขอบคุณมากครับ